สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันคือเก่านะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สิมาเว้าเรื่องราวของข่าวด่วน ข่าวด่วนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ข่าวแรกนะคะ หรือข่าวสำหรับคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเรื่องราวของการแถลงข่าว เปิดให้ฮับฮู้ว่าโปรเจกต์ใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้คือหยังนะคะ ก็มาเริ่มต้นที่บอสโจนะคะ ได้ทำการแจ้งข่าวกับสื่อมวลชนนะคะ ว่าสิมีการแถลงข่าวใหญ่ตั้งแต่หลายมื้อก่อนหน้านี้นะคะ กะมาถึงมื้อที่แถลงข่าวก็คือเป็นเรื่องราวของการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของบอสโจนั่นเองนะคะ ซึ่งบอสโจเองก็คือผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ผู้ที่นำพาองค์กรนะคะ จนมาถึงซุมื้อนี้ก็คือติดอันดับโลกไปแล้วนะคะ ซึ่งบอสโจเองก็มี เอิ้นว่ามีค่ายเพลง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นค่ายเล็กๆนะคะ ก็คือค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่ายเพลงที่บอสโจได้นำเสนอผลงานเพลงของศิลปิน ภายในวงอยู่ตลอดเป็นช่วงเป็นระยะเวลายาวมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ จนมาถึงซุมื้อนี้ก็คือได้มีน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งมาสร้าง เอิ้นว่าสร้างชื่อเสียงให้กับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด สร้างชื่อเสียงให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนถึงระดับโลก ณ ซุมื้อนี้ เป็นที่กล่าวขาน เป็นที่ฮับฮู้ของคนทั่วโลกนะคะ ตรงนี้คือเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งมีศิลปินศูนย์หน้าก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองนะคะ จนมาถึงซุมื้อนี้ก็คือบอสโจเองก็ได้มองไปถึงว่ามีนักร้องนะคะ นักร้องชั้นนำ นักร้องต่างๆที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทย จนมาถึงว่าได้ไปเชิญอาจารย์แมน มณีวรรณ ถือว่าเป็นศิลปินที่เคยสร้างผลงานเพลงมามากมายหลากหลาย บอสโจเองก็เห็นว่าจะเงียบๆไปพักหนึ่งแล้ว ก็เลยได้พูดคุย สอบถามพูดคุยกันกับอาจารย์แมน มณีวรรณนะคะ ถึงการที่ผ่านมาในการเป็นหมอร้อง เอ้ย กลายเป็นที่การเป็นนักร้องของเพิ่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่ คงจะเป็นการเอาว่าทำความเข้าใจแบบแอดเพ็ญเนาะ แบบ FC ผู้หนึ่ง คิดว่าเพิ่นก็คงจะหมดสัญญากับค่ายเพลงเก่าของเพิ่นแล้ว บอสโจก็เลยได้พูดคุยถึงตรงนี้นะ แอดเพ็ญคิดว่า จนมาถึงมื้อนี้ จนมาถึงมื้อที่ตกผลึกแล้วว่าจะเป็นการแถลงการณ์แบบเป็นทางการเลยบาดนี้นะคะ ก็คือได้ถือว่าเป็นการต้อนรับนะคะ เป็นการต้อนรับอาจารย์แมนหรือพี่แมนมณีวรรณเข้าสู่สังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอย่างเป็นทางการนะคะ ในเครือของสาวน้อย 100% นี่คือเป็นการแถลงข่าวที่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ในรูปแบบของศิลปินเดี่ยว ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็มีแบนด์แบบเต็มวง ภายใต้การดูแลของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเอง หากท่านใดสนใจเวลาออกทำการแสดง หากว่าท่านใดต้องการให้มีอาจารย์แมนมณีวรรณไปร่วม ก็คงสิต้องบวกเพิ่มตามความเป็นศิลปินเดี่ยวของเพิ่น ถือว่าเพิ่นเป็นศิลปินรับเชิญ มาร่วมในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในทุกครั้งที่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานต้องการประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือรับงานโดยทั่วไป รับงานโดยทั่วไปเป็นศิลปินเดี่ยว เอิ้นว่ารับฟรีแลนซ์ทั่วไป แต่ภายใต้การดูแลของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นการแถลงข่าวแบบเป็นทางการของทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ภายใต้การดูแลของบอสโจนะคะ และโปรดิวเซอร์ผู้ที่มากด้วยความสามารถก็คือทนายเอ กิตติศักดิ์นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นโปรเจกต์ใหม่ของบอสโจนะคะ ของทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด และที่สำคัญเพิ่นก็ได้ให้สัมภาษณ์ในความตั้งใจของโปรดิวเซอร์ ก็คือเพิ่นได้วางไว้แล้วว่า เพลงแรกที่สิปล่อยออกไปตอนนี้ก็คือ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย เวอร์ชันของพี่แมนมณีวรรณ เป็นการโคเวอร์เพลงของบอสโจ ของอาจารย์เพชรสารัตน์ที่เพิ่นเพิ่งฮ้องและติดอันดับ 20 มาแรงของโลกเช่นกันนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกที่สิลงสู่ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ ก็ทุกคนก็เชิญชวนนะคะ ก็คือรอชมรอแชร์ เพิ่นสิปล่อยวันที่ 17 ธันวาคมที่สิถึงในเร็วๆวันนี้แล้วกันนะคะ ขอให้ติดหนึ่งมาแรงและเป็นประเดิมเพลงแรกของอาจารย์แมนมณีวรรณนะคะ เชิญชวนสาวน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อย ซอยกันสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ อันใดก็ตามที่เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ภายใต้การดูแลของบอสโจ อยู่ภายใต้การร่วม กับบอสน้อยของเฮาก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเฮาต้องร่วมช่วยกันสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ เหตุผลที่เอิ้นอีหลาน้อยว่าบอสน้อยก็คืออีหลาน้อยเป็นลูกบุญธรรมของบอสโจนั่นเองเนาะเฮาต้องทำความเข้าใจไปเป็นลำดับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ข้อนี้ผู้สื่อข่าวได้มาถามถึงอาจารย์แม่นว่ามีความพร้อมประการใดยังไงเพิ่นกะ บอกถึงเรื่องเล่าของความพร้อมของเพิ่นก็คือเกิน 100% และก็ยินดีที่จะเข้าร่วม ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอย่างเป็นทางการเช่นกันนะคะและที่สำคัญก็คือเพิ่นบอกว่า เพิ่นได้มองกลับไปถึงเพลงเก่าๆก่อนของเพิ่นซึ่งสมัยก่อนคือยังน้อยยังหนุ่มแม่นบ่คะ เพิ่นยังคิดว่าเพิ่นเอาว่าตามความรู้สึกของแอดเพชรเลยกันเพิ่นยังคิดว่าเพิ่นขาดตกบกพร่องอยู่แต่ถ้ามาถึงตรงนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีความพร้อมเกินร้อย นั่นหมายความว่าความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ความเป็นการที่จะฮ้องเพลงแต่ละวรรคแต่ละตอนเพิ่นมีความพร้อมหลายกว่าในเมื่อสมัยตอนเป็นหนุ่ม เพิ่นว่าประมาณนั้นแม่นบ่คะไอ้เพิ่นเข้าใจตามนั้นเนาะคิดว่าไอ้เพิ่นเข้าใจถูกเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความพร้อมของ อาจารย์แม่นมณีวรรณเหตุผลที่เอิ้นเพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่นก็เป็นระดับนักร้อง เบอร์ต้นๆของบริษัทของประเทศนะคะก็ให้เกียรติเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอานี่คือเรื่องเล่าข่าวสารของการแถลงข่าวเกี่ยวกับ ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้การนำของบอสโจซึ่งเพิ่นได้ประกาศเป็นทางการว่ารับอาจารย์แม่นมณีวรรณเข้าสู่สังกัดอย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้แอดเพนก็มีมานำเสนอเรื่องเล่า บอกว่าน่าตื่นเต้นของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันเนาะท่านใดที่เข้ามาก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะที่ให้การ สนับสนุนทางช่องก็คือขอให้กดติดตามกดไลค์ เบิ่งย้อนหลังนะคะถ้าเป็นไปได้ก็แชร์ออกไปกับแอดเพนนำเนาะพี่น้องเนาะจะถือว่าเป็นความกรุณาอย่างสูงนะคะหากแชร์ออกไปก็พิมพ์เข้าว่าเพชรแสงตะวันซื่อๆ พอขึ้นมาปุ๊บก็สิเห็น ABJ ห้อยท้ายกดออกปั๊บโหลดนั่นคือช่องของแอดเพนเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อๆแม่ๆพี่น้องๆอีกช่องนึงก็แล้วกันนะคะส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจก็ ได้แนะนำช่องให้กับแอดเพนนะคะแล้วก็ขอพรจาก ที่บอสโจให้พรขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังดังที่เพิ่นให้พรแอดเพน ก็ขอเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 subscribe เร็วๆ